ทุกคนสวัสดีครับ นี่เราอยู่ที่ Inn Station Hostel ทุกคนบรรยากาศดีมากทุกคนอยู่ใกล้กับหัวลำโพงวัดดวงแขก็ใกล้ จะไปเยาวราชก็ไม่ไกลเลยทุกคนอย่างนี้ฮะสงบมากทุกคน นี่นอกระเบียงมีที่นั่งสวยมากทุกคนชั้นสองเราอยู่ชั้นสามฮะบรรยากาศดีมากสงบมีความเป็นส่วนตัว ชาวโลกต้องชอบแน่นอนค่ะทุกคนจ๋านี่ฮะ ล้อมรอบด้วยเพื่อนบ้านนะฮะเข้ามาไม่ไกลฮะเข้ามาในซอยนะฮะถนนพระรามสี่ทุกคนจ๋าอันนี้เป็นแบบเพิ่งมาถึงฮะ นะฮะเห็นไหม วิวทิวทัศน์สวยงามทุกคนมีที่นั่งนะฮะ แล้วก็มีบรรยากาศที่ดีทำเลทองมากๆใกล้หัวลำโพงใครสามารถนั่งรถไฟ ไปชานเมืองได้สบายไม่ต้องไปถึงบางซื่อทุกคนนะฮะจะไปตลาดล่มหุบไปปาจีนก็รู้สึกว่าจะมาขึ้นต้องเช็คฮะว่ามีเที่ยวไหนบ้างที่เราสามารถเดินทางขึ้นจากหัวลำโพงหรือว่าจะไปเที่ยวเอ่อสยงสยามมาบุญครองวัดไตรมิตรก็อยู่ไม่ไกลนะฮะหลวงพ่อทองคำ แล้วก็จะไปวัดหัวลำโพงก็ไม่ไกลค่ะไปทำบุญนะฮะมูลที่ร่วมกตัญญูก็อยู่ที่นั่นวัดดวงแขก็ใกล้ๆค่ะนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปแต่วันนี้ขอพักก่อนนะฮะทุกคนจ๋าเพราะมีความรู้สึกว่าอ๋อมันเหมือนกับมึนๆหัวทุกคนจ๋าจะมีความสุขนะฮะพอมาถึงแล้วโอ้โหคุ้มกับการรอคอยนะฮะแบบห้องสะดวกสบายมากเดี๋ยวพามาดูห้องคร่าวๆก่อนแล้วกันทุกคนนี่ฮะบรรยากาศเนี่ย เราได้ บรรยากาศเป็นห้องน้ำรวมจริงๆจะมีห้องที่มีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะฮะทุกคนแล้วแต่จะชอบฮะทุกคนสามารถเลือกได้ฮะ นะครับนี่เปิดไปดูนะฮะ โอเคไหมฮะทุกคนนี่ เห็นไหมฮะ สบายสบายเลยทุกคนจะเป็นคลิปสั้นๆไปก่อนเนาะสำหรับช่องนี้ฮะทุกคนครับ มีที่แผ่นส้นแผ่นเสื้อให้คีย์การ์ด Wi-Fi นะฮะทุกคน นอนสบายเลย นะฮะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนทุกคนครับ นี่ฮะวิวด้านนอกทุกคน Inn Stations Hostel ทุกคนครับ นะไปสามย่านมิตรทาวน์ก็ไม่ไกลวัดหัวลำโพงแล้วก็จะไปจุลงจุฬาถูกไหมครับสนามกีฬากลางนะฮะสนามศุภหรือจะไปบรรทัดทองแหล่งรวมอาหารจากตรงนี้ก็ไม่ไกลหรือจะไปเยาวราชอย่างที่บอกก็ไม่ไกลนะฮะเพราะเราอยู่ตรงจุดศูนย์กลางเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้ดูอีกรอบหนึ่ง อ่านี่บรรยากาศทุกคน นะฮะ เลิศนะทุกคน เตียงนอนสบายนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวขอพักร่างก่อนคลิปนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนนี่คือ Inn Station Hostel ค่ะพระรามสี่ครับทุกคนใกล้กับหัวลำโพงฮะ